เราส่งเท่านี้เลยครับพี่
เท่าไม้เลยใช่ไหม
เท่านี้เลย
ถึงว่ะ
เท่าไหมไม่ได้เท่าใครนะ ฮัลโหลผู้คนหนึ่งพันคนนะ สวัสดีครับ
มัน
ผมกำลังอัดเพลงใหม่ไปให้คุณฟังนะ บอลรับสวัสดีครับสับ
มาแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะ ชาวแก๊ง ผมกำลัง
พี่เดี๋ยวพี่ติดให้ไหม
อัด เอ่อ อะไรวะ masterpiece ตัวใหม่ ยีเคเฟ่
ฮะ
เปล่าว่าเพลงนี้แหละต้องตั้งอ่ะอ๋ออ๋อหมายถึงความสุขไหมนึก
ใช่ครับมี
โอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วกู โทษทีครับ
อ่าได้ไหม
อ่า perfecto อ่า แล้วหมวกอะไร ซี เอ็น วี
ไอ้คานิวาล
อ๋อนึกว่ากวินดี
อืม
มาเสื้อ อาร์ จี บี
สูงไหมก็โอเคนะมันใช่ไหม
ไม่โอเคครับพี่
เดี๋ยวพี่พี่อาจจะต้องให้ม่อนลองลองสักรอบหนึ่งแต่ว่าเอาเอาเข้าหูก่อน
ได้พี่ ได้ จัดไปเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังอ่ะ แป๊บหนึ่ง
โอเคม่อนพอไหม
อ่า เกือบลืมแล้วว่ากูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟัง ขอบคุณครับพี่กันจอมพลัง โอเค let's go
พอนะ
อ่า อ่า เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟัง อ่าอ่า เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันเย่ เกือบลืมแล้วกูเป็นคนเกือบลืมแล้วอ่า เย่อ่า เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่ยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันอ่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา เพิ่งนึกรายได้ขึ้นมา ขอบคุณลาหูที่ยังช่วยอมจันทร์ขอบคุณเธอนะที่ยังช่วยอมกันขอบคุณสิ่งที่ว่าช่วยอมควัน เย้
โอเค
เออลองประมาณนี้ก่อน
เดี๋ยว เอาเลยไหมม่อน
ลองอ่ะเมื่อกี้ได้อ่านไหมพี่
อ่าไม่ครับพี่แค่ test เสียงเฉย
โอเคครับ จัดไปครับ
พี่แค่ test พี่แค่ test เฉย
โอเคครับ
โอเคขออีกรอบนะเดี๋ยว
เมื่อกี้ผมก็เทส
โอเค
มีคนดูอยู่นี่มีเหมือนมีคนดูผมอยู่แบบพันห้าคนตรงนี้นะ ผมจะทำเป็นไม่เห็น
โอเคพี่เอาเสียงในหูออกนะมัน
โอเค
โอเคมันพอไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่า เออเกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่ยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ช่วยตั้งใจฟัง bitch โอเคยังยังเลยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โทษ
โทษโทษโทษ โอเคโอเคโอเค
sorry sorry เออพี่ตกใจเมื่อกี้
ฟังแต่เสียงเป่าผมมันรั่วแล้วเนี่ย อ่า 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 เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันอ่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา เพิ่งนึกอะไรได้ขึ้นมา เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่เรายังไม่ลืมกันอ่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา เพิ่งนึกอะไรได้ขึ้นมา ลองฟังเลย
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแค่นี้แหละ กดผิด ตัวนั่นเนี่ย อ่า อ่า อ่าขอบคุณครับพี่กันจอมพลัง เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันอย่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา เพิ่งนึกอะไรได้ขึ้นมา
ขอบคุณราหูที่ยังช่วยอมจันทร์ขอบคุณเธอนะที่จะช่วยอมกัน
เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่เรายังไม่ลืมกันอย่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา
จุ๊บจุ๊บ
เพิ่งนึกอะไรได้ขึ้นมา ขอบคุณลาหูที่ยังช่วยอมจันทร์ขอบคุณเธอนะที่ยังช่วยอมกันขอบคุณช่วยอมควันขอบคุณออมสินที่ยังช่วยออมตัง อ่า อืมเย่ ขอบคุณนะที่ว่าช่วยกันมาขอบคุณพี่หนูที่ว่าช่วยกันชาขอบคุณพี่หนุ่มที่ช่วยกันใช้ขอบคุณพี่กันไม่รู้กันอะไร อ่าไม่รู้จะกันกันไปทำไม อืม ขอบคุณครับที่ช่วยพาไปโรงพักขอบคุณครับที่ช่วยพาไปโรงพยาบาลขอบคุณครับที่แบบไม่ใช่โกงการขอบคุณครับที่คุณช่วยลางาน ขอบคุณครับที่คุณช่วยสนใจ อ่า บอกสารวัตรแจ๊อย่าเอาตัวผมไป เกือบลืมแล้วว่ากูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกัน เพลงชื่อเกือบไปแล้วขอบคุณครับ เกือบเกือบรั่วแล้วครับ เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันอย่า อ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา เพิ่งนึกรายได้ขึ้นมา ขอบคุณที่คุณช่วยสนใจ
เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดัง ขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟัง ขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมกันอย่าอ่าขอบคุณครับที่กูยังลืมตาขอบคุณครับที่กูยังไม่ลืมยา
ขอบคุณครับที่ร่วมด้วยช่วยมองขอบคุณยาหมองตาถ้วยทอง
เพิ่งนึกอะไรได้ขึ้นมา เกือบลืมแล้วกูเป็นคนดังขอบคุณครับที่กูยังมีคนฟังขอบคุณครับที่เรายังไม่ลืมยา
ขอบคุณพี่หนุ่มที่ช่วยกันใช้ ขอบคุณพี่กันไม่รู้กันอะไร โอเคเดี๋ยวค่อยฟังต่อแล้วกันนะ
อ่า
ขอแวะอ่านเมนต์ก่อนนะ เฮ้ย พูดอะไรยังอะไร ไอไอโลบ็อกกันนะ ไออะไรจงเจโลบ็อกอะ shut the fuck up นี่เป็นไงล่ะ bye bye ไปวะ <laughs> โอเครู้เรื่อง